ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กัน
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Um Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี แนววันครบรอบนะคะ หรือว่าจะเป็นทำเป็นแบบวันเกิดก็ได้นะ อันนี้ก็จะมาเป็นในในแนวเหมือนแบบการ์ดเชิญนะคะ ทุกคนก็กำลังฮิตใน TikTok นะคะ ก็เลยจะมาทำให้ดูนะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะเราก็ไปหาพื้นหลังที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรหรือว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะใส่จุดนะคะ แล้วก็กดที่ตัว A ด้านบนนะคะทุกคน แล้วก็เลือกมาที่ฟอนต์รองสุดท้ายนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็จะมาปรับให้เป็นสีขาวนะคะ ตัวหนังสือสีดำพื้นหลังสีขาวนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะก็วางไปเลยนะคะ ว่าจะเอาใหญ่หรือจะเอาเล็กนะคะ ตามสไตล์ของทุกคนเลย แล้วก็จะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ อันที่สี่เนาะแต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่มันเขยื้อนนะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าให้บันทึกก่อนเนาะนี่นะคะ ก็วางให้มันกลมกลืนกันไปเลยนะคะ แล้วก็อุ้มก็บันทึกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอุ้มทำแล้วมันเขยื้อนนะคะ ก็เลยกดบันทึกเนาะนี่นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยก็จะได้แบบเหมือนประตูนะคะ ทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราก็กดบันทึกต่อนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะลบจุดสีดำออกนั่นเองนะคะ ทุกคนและเรียงแบบนี้ไปเลยเนาะกลมกลืนแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ ทุกคนเราก็จะมาเพิ่มรูปภาพกันนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นรูปคู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำเป็นอวยพรเพื่อนนะคะ ก็เอารูปคนนั้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็แตะให้มันเป็นรูปวงกลมนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเขียนกันนะคะ เขียนเดือนนี้เนาะวันครบรอบนะคะ ถ้าเป็น อ่าเขาเรียกไงวันครบรอบที่เราคบกันนะคะ แต่ถ้าเป็นวันเกิดก็พิมพ์วันเกิดตามวันที่เลยเนาะอันนี้อุ้มก็จะพิมพ์ ยี่สิบสาม เดือนตุลานะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะสีเราก็จะเอาสีเหมือนพื้นหลังเลยนะคะ แต่ถ้าใครเอาสีอื่นเนี่ยก็ ก็ได้นะคะ แต่สีนี้พอเวลาเขียนตัวหนังสือมันจะแบบมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เลือกสีให้มันเขียนชัดๆเนาะ สีม่วงอย่างเงี้ยทุกคนสีเหลืองก็ได้นะคะ แต่ทุกคนชอบสีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนอีกแล้วเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เขียน Happy Anniversary เลยนะคะ อันนี้ทุกคนก็สามารถเลือกฟอนต์ได้เลยนะ ว่าจะเอาฟอนต์ไหนนะคะ แล้วก็จะเขียนวันครบรอบนะคะ ว่า ครบรอบกี่เดือนกี่ปีนะคะ สมมติ อุ้มครบรอบหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีสามเดือน อ่ะ ทำตรงนี้นะ ใส่ไปก่อนนะคะ แต่จริงๆไม่รู้กี่เดือน นี่นะคะ ก็จะย่อให้มันเล็กๆนิดนึง แล้วก็มาวางเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครกันแบบกลัวเขยื้อนนะคะ ทุกคนก็บันทึกรูปไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาเขียนทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลย แล้วเราก็จะมาพิมพ์ ชื่อกันนะคะ ถ้าเป็น ทำเป็นวันครบรอบก็พิมพ์ชื่ออักษรย่อของเรานะคะ หรือว่าชื่อ ชื่อจริงก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคน จะดีไซน์เลยนะคะ เห็นไหม ถ้าไม่บันทึกรูปเนี่ย มันก็จะเป็นแบบอุ้มนะคะทุกคน แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาที่ เจ ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็พิมพ์ก้อนเมฆเลยนะคะทุกคน พิมพ์เมฆอย่างเดียวก็ได้ หรือก้อนเมฆก็ได้นะคะ ก็จะมีแบบให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะ ขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เมฆแต่ละรูปไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งอุ้มนะคะ ก็เลือกไม่ถูกเลยเนาะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ ก็ได้รูปนี้มานะคะ ก้อนเมฆ นี่นะคะ มันจะใช้ก้อนเมฆสองอันนะคะทุกคน หรือจะกี่อันก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะตกแต่งเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราไม่ซีเรียสเนาะ สามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ก้อนเมฆอีกสักก้อนหนึ่งเนาะ คือก้อนเมฆ ไม่ค่อยสวยเลยอะ ไม่ถูกใจอุ้มเอางี้ดีกว่าเนาะ เอาอันนี้ละกัน ต่อมานะคะ เราก็จะมาพิมพ์เป็น ใบไม้นะคะทุกคน ซึ่งก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเลือก ก็เลือกตามใจชอบเลย ซึ่งอุ้มก็เลือกเป็นใบไม้ต้นนี้นะคะทุกคน เราจะใส่สองข้างเลยนะคะ พอโอเคแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะแบบใส่เพลงตะมุตะมิไปก็ได้นะคะทุกคน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี นะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ถ้าใครงงตรงไหนก็สามารถทักมาถามอุ้มได้นะคะทุกคน อุ้มไม่กัดนะคะทุกคน แต่อุ้มว่าคงไม่มีใครฟังถึงตอนนี้หรอกเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน